ไร กับฉัน
สวัสดีครับทุกคน มาเชียร์พวกเราได้นะครับ ที่ TOYOTAGAZOORacingThailand สนามสมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่
เจ็ดร้อยปี
เมื่อกี้กู กูโปรโมทสวัสดีครับ โปรโมทสองร้อยปี หายไปเลยห้าร้อยปี
หายไปเลยทั้งปี
โอ้ย
เดินเวลา
โอ้ยเจ็บหัวใจ
เดี๋ยวเขาโกรธมึงนะมึง
ขอโทษนะครับ เพราะแบบไม่ขอเดี๋ยวเราลดอายุให้ไหม
อ่ะเขาอาจจะชอบ
ขอโทษครับขอโทษนะครับ ไม่ร้อนครับ อยู่หน้าพัดลม ฝนตกแท็กลื่น
แดดออกให้เรียกดูก่อน
แต่ก็แห้งแล้วแต่มันก็ลื่นเหมือนเดิมปะอีสีมันลื่น
ไม่แบบชอบใจมันมาก มึงถามโค้ชมึงดิ
ใจเย็นนะกูไลฟ์สดอยู่นะ
โค้ชมึงเก่งไม่ใช่หรอไอ้เนี่ย
อย่ายิ้มเจือน อย่า อย่ายิ้มเจือน
ครับทุกคน โอ้ยสวัสดีกินข้าวกันครับมากินทานข้าวกันนะ ยิ่งไก่ผัดขิงอร่อยมากครับ ผมกินแบบ
ขับอะไรอ่ะ เปิดโชว์เหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นั่งซ้อมไปด้วยได้ไหม
นี่ใส่
อยากรู้ลายสนาม
ใส่เอ พี ขับรถเลยเหรอ เบื่อกูอีกแล้ว
เป็นห้องตุ๊กตุ๊กเมื่อวาน เศร้าจนพ่อเขาต้องปลอบอ่ะ ไม่เป็นไรลูก
ด้วยการ พาไปไหว้ เกี่ยวกับเรื่องแบบความรักไง
อืม
ตลกอ่ะ
โอ้ ทำไมก็มีน้ำเย็นอ่ะ
แล้วน้ำพี่ไปไหนอ่ะ
แล้วน้ำเย็นเป็นรสชาติยังไงเนี่ย
ไปซะพี่โก้รีบไปซะ
มันมีอีกไหมอ่ะน้ำเย็นเนี่ย
ว่าไม่น่ามีแล้วนะ ตอนแรกกูก็มีน้ำเย็น
แม่ต้องเอานี้ลูบให้มัน มันจะไม่เปียก
มึงยังจะหาอะไรมาลูบให้กูอีกแค่นี้ก็แบนแล้ว โอ้โห มันกายพูด เลยมั้งไอ้เหี้ย
เก็บอะไรผมไม่ให้หมด ถอดหมวกมามึงต้องสะพรึง งงมากกูไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันแต่มาดูสนุกดี
ซื้อมาจากไหน
เดินทางแม่ขามาเมื่อวาน โอ้หนึ่งพันสี่ร้อยท่านมา มาเชียร์พวกเราได้นะอุ้ยน่ารักจังอ่ะ
เฮ้ยอย่างคน
อุ้ย สมควรแล้วที่พี่ให้ยืมรองเท้าเนี่ย
ฝืนใจน้องมากเลยนะ
เอ็นดูมาก
มิโก้ มีคนมาใส่นาฬิกาตามมิโก้เพิ่งเห็นนะคน ไปดู
ไม่ไม่ไม่มึงอยู่ตัวเสี้ยมเหลือเกิน
แล้ว
ไม่หัวเลยแบบเพื่อน
อืม
ตอนนี้ไม่มีใครเลยมีนอกจากเธอคนเดียว
มือมือเดียว รอบนี้แข่งที่
เปิดอยู่คนเดียว
เชียงใหม่นะครับ แม่เอาเก้าอี้อีกครับผมจะต้อง
จะเปิดอยู่คนเดียวด้วยนะ
น้องอะไรนะ
แต่คนห้ามก็ห้ามเลย
น้องเชื่อหูฟังไหม เสียงแปลกๆแปลกเหรอ หรือว่ามันเป็นอะไรโหลโหลโหล โหลไม่ได้เชื่อหูฟัง
มันเป็นเพราะกูวะ
เออพลังงานจากหนูปะเนี่ย
ตัวห้าม โดนแบน
โอ้โห อาจจะยัง อะไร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 
ไม่มา
ยังขาดหายแล้วเหรอ ต้อง ถ้ามีเต็มนะจ่ายผู้จ่ายค่าเน็ตไป
เมื่ออาจจะจ่ายของเดือนที่แล้วไปแล้วหรือเปล่า
เนี่ย อาจจะใช่ มีคนบอกว่าขอให้ขึ้นโพเดียมนะขอบคุณนะครับสาธุครับสาธุสาธุ
สาธุ เขาบอกมึงเขาไม่ได้บอกกูกูถามมึง
เสียงหูขาดหายหายน้ำเข้าหรือเปล่า คือที่จริงขายของแล้วได้ประมาณเจ็ดหมื่นแล้วกูได้ iPhone ละ iPhone สิบเจ็ดใช่ไหม แต่คราวนี้ความจำตัวนี้มันหนึ่งเทราไบต์ไง ถ้าสมมติจะย้ายเครื่องไปมันต้องซื้อสองเท
ไม่ใช่เทราไบต์เทราบิต
โอเทราบิตเหรอเทราไบต์คืออะไรวะ เทราบิตอะไร
เทเลวิชั่นมันก็ศูนย์โทรศัพท์
ถ้ามึงไปมึงต้องพูดว่า
ต้องไปเทเลทับบี้แล้วล่ะ
เออ
พี่ครับผมอยากได้สองเทราบิต
มึงอะไรเนี่ยกูเริ่มจะไม่เชื่อใครแล้วเนี่ย เทราไบต์
เทราบิต
เทราบิตอะไร ไปเติมมาสวัสดีเติม เติมเข้ามาไหมเพื่อนเชิญเชิญเชิญเติมเข้ามาก่อน
เติมมาอีกแล้วเหรอ
นี่จะให้มันดูว่าเวลาเขาไลฟ์สดเป็นสองช่องแบบนี้มันทำได้ เอามาไปคุยกับมันดิ มันก็ทำได้ไม่เหมือนมันทำอ่ะ
อันนี้มันจะยังเหรอ
มีเสียงไหม
สวัสดี อันยองฮาเซ
เยอะๆอะ ฮัลโหลลูก
ไม่มีเสียงมันเลย
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลลูก น่ารักมุ้งมิ้ง
ลูกสาวนะทุกคน
ลูกสาวเหรอ ไปคลอดลูกตอนไหนอ่ะ
ลูกสาวนะ แต่พอดีช่วงนี้ ผมลูกน้อยไปหน่อย
มึงดูหลานหน่อยไปไป
ว่าไงข้าวฟ่างเรียกพี่ปายสิลูก
เรียกพี่ไป
พี่ปายลูกพี่ปาย
เรียกไปได้ไปให้ล้านหนึ่ง
เอ เอ เอ
ถ้าเรียกไม่ได้เอาเงินมาสองล้านในอนาคตนะลูก
ดูหน้าลูกก่อน
จะไปซื้อไอโฟนสองเทราบิต
สวัสดี เออ
เออ มันก็ทำได้เนาะ
สองเทเลไบต์
เทเลบิส
ไอโฟนเขาเรียกกี่เทเลไบต์
เทเลบิส
กูใช้แค่สองห้าหก
เท กิกะไบต์
กูไม่รู้กูใช้แค่สองห้าหก
เออเขาเรียกเทราไบต์หรือเทอะไรไม่ ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนมัน
ถามในคู่สิ
โกหกอิงนะ
มึงหยุด
มนุษย์
ไอโฟนเขาเรียกเทเลบิสเนาะสองเทเลบิสใช่ปะ
หยุด มึงหยุด เทราไบต์หรือเปล่า เทราบิต เทราไบต์
โกหกกูมึงโกหกอีกละ
ข้างกูเลย
มึงโกหกกู
เอามึงไม่ได้ยินเหรอเนี่ยน้องบอกว่าใช่
ใช่อะไร
เขาแกล้งมึงไอ้เทเลไบต์อะ
ไม่ใช่
เทเลบิสนี่ของแท้
กินอะไรอ่ะ กินด้วยเอา
อุ้ยทำไมยกตีนใส่กูอย่างนั้นโอ๊ยโทษอย่ายกเท้าใส่พี่อย่างนั้นลูกเขาฟัง
เอาฟังดู
เขาฟังวันนี้นี่น่ารักไหมลูกอันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ อบอบ
ตัวละร้อยเนี่ย
อบ
โอ้ยเฮียมึงไปฟ้องอันนี้ดิขายแพงไปปะเนี่ย
อบอบ
ถูกที่สุดในร้านแล้ว
อบอบ
ห้ามเอามือไปตันตรงนี้
อุ๊ย อะไรอ่ะ มันอยากกินงู
สรุป TikTok เตือนละเมิดกฎชุมชนทรมานสัตว์
หนูทำหน้าให้มันมีความสุขหน่อยสิลูก
ทรมานสัตว์
เห็นไหมพี่ปายเขากำลังมีความสุขเล่นให้ดูน่ะ
ถ้าตัวใหญ่นี่มันจะดังกว่ามากกว่านี้นะมึง
แล้วมึงไม่เอาตัวใหญ่อ่ะ
มันเกะกะ ถ้าตัวใหญ่สองร้อยห้าสิบกูว่าอ่ะตัวละร้อยก็ได้ครับ
โอเค เออนั่นไงลูก เออ เรามีอะไรเล่นแล้วลูก เออ นั่นไง นั่นไงลูก เออน่ะ
เอาลูก
คางคกร้องเหรอ มันร้องอย่างนี้เหรอ
วันขายขนมเพลินได้เงินสิบสองบาทเลยค่าคอม
อุ้ยบอกแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดสตางค์ขายขนมเพลินน่ะ จะหายเหนื่อย
ไล่ฝนไล่ฝน
ขายขนมเพลินได้เงินสิบสองบาทว่ะ
กบมันเรียกฝนหรือเปล่า
ไล่ฝน กบมันไม่ชอบน้ำ
อะไรลูก อะไร เอาเลยนะ
มึงบ้าเปล่ามันอยู่ในน้
เอาเหรอ ก็เวลากูปล่อยกบลงแม่น้ำกูโดนด่าตลอด
อืมไม่ต้องหนีหรอก อ่ะไม่จับไม่จับไม่จับไม่อยากดึงหรอก
ำจูจุบลูกจูจุบ
อ่ะจุ๊บก่อนเร็ว
I love I love my job
เอออ่ะจุ๊บอืม
เห็นไหมเขาบอกว่าเรียกฝน
เขาฟางทำงานทุกวัน
ยังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้ไหม
ทำไมเขาว่าอย่างนี้
เขาฟางนี
นี่ไงเขาบ้างเขาบ้างทำอันนี้ให้มึงด้วย
้ ไหน เท้าเท้าเท้าหนูชมพูมากเลยเขาฟาง เขาฟางดูพี่พี่กำลังไล่ฝน
อ๋อไล่ฝนอยู่เห็นไหมพี่เขาไล่ฝนอยู่
ใครไปสอนความคิดแบบผิดๆให้มันแบบนี้
ผิดแหละ กูคิดเองเออเอง
โอเคเอาไป
ไม่น่าล่ะถึงมาเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย
กูร้องไห้แล้วเป็นไงหนูงง
เห็นเห็นเห็นป้าเบสไหมน่ะ
ว่าป้าเบ๊
<laughs>
เขาฟังดูป้าเบ
เห็นป้าเบสไหม
ส
มีอาโตแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อน้องชื่ออลิซาเบธได้ไหม
อือ
สิบเอ็ดเจ็ด
อือ
ที่เจ็ด
เคยดูไหม
ควีนไง ชื่อ อันนี้ชื่อมีอาอันนั้นชื่อมีนาเปลี่ยนชื่อ
แต่เรียกพี่มีอาสิ ป้าเรียกป้าดิป้า
ป้า
เอ่อเรียกนาหรือเปล่า
เออ
ป้า
เรียกป้าไปเลย
มึงเป็นป้า
กูไปเย็บป้าแล้วเหรอ
เออ
<laughs> ป้าอ่ะเรียกป้า
มึงเป็นพี่
ป้าเลย
ไม่แหกแล้ว
มึงมึงเป็นพี่กูเป็นป้า
น้องเข้าป้าพี่ปลายปลาย
โอ้โหไอ้เหี้ยคนลำเอียง
น้องเขาฟัง
เขาอีเติงก็เรียกแบบนี้เหมือนกัน
หลาดอยู่อย่าพูดคำหยาบ
ครับคุณเพื่อน พอไหม
sorry นะเข้าฟัง อย่าไปฟังคำพวกนี้นะคะ
ทำอะไร แต่ลุกลุกไปไหนไม่ต้องลุก
ลุงใช่ไหมลุงอยู่นี่
อ่าไหนลุงพ่อลุงอ่ะเรียกลุง
ลุงปายเรียกลุงปายก่อนเร็วลูกมา
อ่ะเรียกพี่ปายได้เรียกพี่ปายไปทำงานแล้วเนี่ย พี่ปาย
พี่ไป ขับรถแล้ว พี่ปายเป็นนักแข่งแล้วนะลูกงั้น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 
อื ม บอกพี่ปายสู้สู้
งั้นงั้นงั้นลูก
สู้สู้
สู้ๆครับ
พี่ปายเขาไม่ได้เป็นนักแข่งเขาเป็นเด็กแว้น
เอา
นะเห็นไหมสู้สู้ โอเคอ่ะยกนิ้วให้เลยยกนิ้วให้พี่ปาย
เดี๋ยวโอ้นี่ว่าน่ารักจังเลยอ่ะ
โอเค โอเค ยกนิ้วให้พี่ปายลูก
ลายสนามเหรอ
สุดหล่อจอวอฝากมาให้
สู้ๆนะทั้งทุกคนเลยเดี๋ยวเจอกัน
เจบี บายบาย
โอเคอ่ะยกยกนิ้วให้พี่ปายก่อนเร็วเออ โอเค
ตัดเชื่อมต่อมันออกก่อน ตัด
มึงทำเอาเลย
ตัด ตัดไม่ออก มึงดูมึงดูมึงดู
หอมยังไงบ้าง
ใคร
หอมลงนะ เอาข้าวมา อยู่หลังบ้านนะคะทุกคน ที่โยนกล่องนะคะ